อ่าวันนี้โอกาสดีแล้วครับ อากาศดีครับ แล้วก็ออกสักหน่อย เมื่อวานนี้ไม่ได้ออกกับสมาชิก เพราะว่าฝนที่บ้าน ตกปล่อยๆ แต่ข้างนอกไม่ตกครับ เขาก็ออกกันแปดเก้าคัน ไปบ่ เอาขอให้แล้วละครับ แต่ดูสภาพแล้วเหมือนฝนจะตก อากาศก็เย็นๆ ก่อนออกจากบ้านก็ ยังมีแสงแดดอยู่เลยครับ แต่ออกมาได้เพียงสองกิโลเมตรกว่าๆมันมืดครึ้มฝนอากาศเย็นๆ แต่ยังไงก็ออกมาแล้วก็ลองเสี่ยงดูครับ ไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่า ไปแล้วครับรถจอมไหล <laughs> แคนนั้นเดียว ไหลลงเนินลงดีมาก จานศิลป์ครับ บนยอดเขาครับเมฆ หมอกหมอกครับหมอก แต่ซึ่งก่อนหน้านี้ ประมาณ บ่ายสามครึ่ง ฝนก็ตกครับอากาศก็เย็นๆนะข้างบนหมอก หนามากเลยครับ ตอนนี้ก็สามแยกแคมป์สน มองไปข้างหน้าก็คือ ยอดผาตับ สวยงามมากเลยครับ เส้นทางนี้ ปกติสมาชิกก็จะมาพักขาที่ตรงนี้ แต่วันนี้กลุ่มที่มาก่อนก็ น่าจะล่วงหน้าไปก่อนแล้วครับ ไม่มีสักคันเดียว น่าจะพักเหนื่อยแล้วก็ไปกันละ กลุ่มข้างในออกมาทีหลัง ก็เลยไม่ไม่เจอกัน น่าจะไปเจอกันที่ หมู่บ้าน อ่าหลังจากพักที่รูทสิบสองครับมาแวะถ่ายรูปกัน วันนี้ก็ได้เยอะครับเกือบยี่สิบคันเลยวันนี้ไม่รู้มายังไง <laughs> โอ้เยอะจริงๆ กลุ่มเราใหญ่ขึ้นเลยครับ <laughs> นักปั่นแบบบ้านๆแต่ก็เป็นกลุ่มใหญ่ ของเพชรบูรณ์ ได้พอสมควร ของพี่ใหญ่กว่าหมู รอ สองจุดสี่ เออ ของเขาแค่หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดเก้า อันนี้สองจุดสี่เอาไว้ลงวิบากอย่างเดียว <laughs> ของโตหนึ่งจุดหนึ่งเก้าเด้อหนึ่งจุดเก้าเด้อ มันมีผู้ใดใช้เด้ใช้ยี่หกกันนะ ใช้ยางยี่หกกันนี่ไง เอาของอาอยู่บ้านนะ นี่ สองจุดสี่ศูนย์นะ ล้อ ล้อมีต่อ โอ้ถั่วออฟน้ำหนาวนี่ไปอยู่ไหนเนาะเสื้อตัวน่ะ สงสัยแจ๊กเข้าไปเบิดแล้ว มีทุกสนาม หกสิบโลได้นะตัวเอาน้ำเน่าเนี่ย เข่าล้วนๆปั่นนอกจากตัดก่อยไปหาน้ำเน่าอ่ะหกสิบโล โอ้ไอแฝงแฝงการทางตัดก่อยเนี่ย เออ แฝงการทางนะ ซอยโตตัวนั้นนะไปโรงเรียนน้ำเน่าอ่ะหกสิบโล ขากลับเอาขึ้นรถหกล้อกลับ หมูตัดกุ้งตัดการนี่ไปเบิดเลยนะ <laughs> เออ ได้โอ้ได้การเลย <laughs> ขึ้นขึ้นรถหกล้อกลับกัน ปั่นหลายคนก็สนุกดีครับ ทำให้เราเหนื่อยน้อยลง แต่ปั่นคนเดียวก็เหนื่อยมาก ปั่นหลายคนก็แบ่งแบ่งความเหนื่อยกันไป <laughs> ไม่เหนื่อยมาก ขากลับก็มาถึงจุดเขาสำทองอีกแล้ว ขาขึ้นลงอย่าง ขึ้นแบบหนัก ขากลับลงกันอย่าง ทวีวีวี ความเร็วหกสิบอัพครับอีก ห้าสิบเมตร
It's not possible to Term with any sign of intelligence yet. It acts more as a reflex. One neuron
อ่าขึ้นเนินไปหน่อยนึงครับต่อจากนั้นก็จะลงเนิน
alive.
ลงเนินชันไปถึงหน้า โรงแรมอิมพีเรียลภูแก้ว ก็ เกือบเกือบจะหมดเหนื่อยแล้วครับหมดตรงนี้แล้วก็เหนื่อยหมดเหนื่อยแล้ว ก็กำลังพอดีครับ เหนื่อยบ้างพักบ้าง โอ้สวยงามมากครับ กำลังจะลงเนินกัน เป็นสาย ก้มหน้าหมอบ ก็ให้มันลู่ลม แต่ที่ความเร็วหกสิบแล้วครับหกสิบ <laughs> ความเร็วหกสิบเจ็ดสิบครับ มันเหาะแล้วครับมันเหาะเลย ไอโลเกะก็อยู่ด้านหน้าแล้วครับ มันมาก จุดนี้ก็คือโรงแรมภูแก้วครับ ภูแก้วรีสอร์ทแล้วก็ภูแก้วอิมพีเรียล อยู่ติดกันครับแต่ก่อนเป็น โรงแรมที่ดังมาก คน ปั่นนี่ก็แต่ก่อนก็มาเล่นดนตรีอยู่ที่นี่ครับเล่นอยู่ประมาณสิบปี มาเล่นทุกคืน อยู่ที่ห้องอาหาร อิมพีเรียลภูแก้ว เมื่อประมาณ ยี่สิบกับสามสิบปีที่แล้วครับ วันนี้ก็น่าจะค่ำพอดีครับ นะสำหรับวันนี้ก็คงพบกันแค่นี้ครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ ตอนนี้นัดเวลาใหม่กันแล้วครับเพราะว่า จะเข้าสู่หน้าหนาวอย่างเต็มตัวก็จะนัดกัน อ่า สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ก็จะเริ่มออกกันแล้วก็จะไม่ค่ำครับ กลับถึงบ้านก็เกือบเกือบหกโมงก็จะ เริ่มจะมืดพอดี
Crucial part of our philosophical reflection we have today. Can we therefore conclude that humans are concerned more with having than being?